โอเคค่ะพี่โยวันนี้มาร่วมดู คอลเลคชันใหม่
คอลเลกชันใหม่ของ James Pavilion ค่ะจริงๆรู้จักมาตั้งนานแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
มีโอกาสได้แบบใส่ James Pavilion บ่อยมากๆค่ะ ก็วันนั้นนึกถึงเวลาไปงานต้องแบบมีเครื่องเพชรใส่คู่กันอันเนี้ยก็ James Pavilion ก็เป็นอีกหนึ่งในแบรนด์ที่แบบว่าจะคิดถึง
เวลาใส่แล้วมันเสริมความมั่นใจยังไงบ้างคะ
ก็ดูเอาสิคะ <laughs> ก็สวยแหละเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องเพชรของเขาสวยอยู่แล้ว
นี่
พอแบบเอามาใส่ประดับแล้วใช่ไหมมันก็แบบดูแบบ shiny ขึ้นดูมีออร่ามากขึ้น ก็อย่างที่เห็นนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น
อืม ชอบอะไรเป็นพิเศษคะที่เดินดูเมื่อกี้
มันจะมีสร้อยคล้ายๆ ตัวเนี้ยอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งมันเหมือนเป็นแบบ masterpiece ของคอลเลกชันนี้ ที่โยชอบเมื่อกี้ปกติโยชอบใส่เครื่องเพชรที่มันแบบเป็นสีขาวเป็นสีเพชรล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีชิ้นหนึ่งที่เป็นสีขาวสีเพชรบวกกับสีชมพูโยว่ามันลงตัวดีไม่ค่อยเห็นแบบชิ้นไหนที่โยจะชอบที่เป็นสีชมพู แต่ว่าชิ้นนั้นนะคะชอบ
ค่ะ พี่โยค่ะช่วงนี้ออกงานเยอะมากเลย คนแบบคนเห็นตลอดเวลาเลย
ก
งานแน่นขนาดไหน็คะ
busy ค่ะ แต่อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อค่ะ ก็ busy ค่ะ แต่ก็ดีที่ยุ่งยุ่ง
อืมมันแบบเป็นการฮีลใจอะไรยังไงไหมใช้การทำงานมาช่วย
เออมันคือโยเป็นคนที่สนุกกับการทำงานอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยไม่อยากตื่นมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก enjoy รู้สึก happy กับการทำงานเหนื่อยทำงานเหนื่อยก็จริงกลับบ้านไปตื่นมาเช้าวันใหม่ เรารู้สึกมี energy เราพร้อมที่จะออกไปทำงานเราอยากออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบโอเคมากไม่รู้สึกแบบเหนื่อยกายไม่รู้สึกเหนื่อยใจ
มีโปรเจกต์อะไรที่แบบกำลังลุยทำอยู่ตอนนี้ไหมคะ
จริงๆ หลักๆ ตอนเนี้ย น่าจะได้เห็นกันคือโยเพิ่งสตาร์ทธุรกิจที่เป็น business ที่เป็น co-CEO ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีมากๆ ก็หวังว่าเร็วๆนี้มันจะมีแบบ Product ตัวใหม่ๆ ออกมา น่าจะได้เห็นกัน ส่วนงานแสดงก็ รอบทที่รู้สึกว่าอยากเล่นอยากทำอะไรเงี้ยต้องรอแป๊บนึง
แล้วพี่โยอยากแบบรับบทแบบไหนอยากได้บทแบบไหน
อืม
พูดไม่ถูกอะอยากได้อะไรที่เรารู้สึกว่าเรา challenge ตัวเองแล้วเราไม่เคยเล่นมาก่อนอยากได้แบบนั้น
แบบหลุด character ของตัวเองไปเลยอย่างนี้ไหมคะ
ได้หมดเลยแต่แค่เราอยาก feel ว่าเฮ้ยเราอยากเล่นบทนี้นะอยากได้เป็น feel นั้น
มีแบบอินเตอร์ติดต่อมาไหมคะพี่โย
จริงๆก็มองไว้นะคะว่าถ้าสมมติกลับมาเล่นทั้งทีเนี่ยก็อยากที่จะไม่ได้ให้แบบมีแค่ on air ที่เมืองไทยอยากจะแบบให้แบบเป็นแบบออกไปในแบบ worldwide มากขึ้นก็มีคุยคุยกันอยู่
อืม
ล่าสุดค่ะพี่โยเพิ่งออกรายการกับพี่ต้นหอมเมาท์มอยหน่อยสนิทกันได้ยังไง
กับพี่หอมจริงๆสนิทกับพี่หอมตามอีเวนต์เจอกันตามอีเวนต์น่ะก็อย่างที่ออกรายการเลยว่าที่สนิทกันมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเคยไปออก เขาเรียกว่าอะไรเขาไปออกเดทกันแล้วเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเป็นคนที่โยรู้จักไปออกเดทกับพี่ต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยโยก็เลยไปด้วยก็เลยมีโอกาสได้คุยกับพี่ต้นหอมมากขึ้นคุยเรื่องผู้ชายล้วนๆ
แล้วเรามีแบบต้องหาให้กันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมคือโยอะพยายามจะผลักดันให้เขาแบบออกกำลังกายเพราะพี่หอมเขาไม่ค่อยออกใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าเทรนเนอร์เราคนเนี้ยเป็นแบบสเปคที่พี่หอมชอบพี่หอมน่าจะสนใจเราก็เลยพยายามแบบส่งวิดีโอเทรนเนอร์เราไปยั่วให้ชีแบบลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามเรามาออกกำลังกายแล้วมันก็ได้ผลค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นพรหมลิขิตนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปสัมภาษณ์พี่หอมพี่หอมว่าเฮ้ยอยากเจอพรหมลิขิตอยากเจอร่างบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าเอาเป็นว่าตอนนี้พี่หอมก็ออกมาจากบ้านที่อยู่ไกลมากๆเพื่อมาออกกำลังกายที่สุขุมวิทได้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ
อย่างน้อยได้สุขภาพด้วย
ใช่ค่ะอยากให้พี่สาวสวยๆผอม
ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องพี่พีเค
พี่โอเห็นข่าวไหมคะ
ที่พี่พีเคโดนที่บอกว่าโดนของอะไรอย่างเงี้ยเราแบบได้รู้ข่าวเรื่องนี้ไหม
โดนของอะไรอย่างเงี้ย
ๆเห็น ตามข่าวค่ะเห็นตามข่าว
แล้วเราเป็นไงเรารู้สึกไงบ้างแบบได้ยินของเขาหรือว่าแบบความคิดเห็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้มีคุยกับเขาอะไรไหมคะ
<laughs> ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นไม่ได้คุยกับเขา
ก็คือยังติดตามข่าวอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ได้แบบ
เห็นเห็นค่ะเห็นค่ะแต่ว่าเห็นแค่หัวข่าวแต่ว่าไม่ได้เข้าไปอ่านรายละเอียดข้างในแล้วก็ไม่ได้ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เคในเรื่องนี้
ติดต่ออะไรกัน
แล้วคิดว่าแบบคิดว่าไหมว่ามันเกิดจากใครหรือว่าเกิดจากที่เขา
อืม
ก่อนหน้านี้
ยังไงดีอ่ะอันนี้ไม่มีความคิดเห็นทางด้านเรื่องนี้เลยแต่โดยส่วนตัวของโยโยรู้สึกว่าแบบ โลกปัจจุบันเนี่ยข้อมูลข่าวสารอะไรมันเยอะมาก ทั้งตัวผู้ส่งสารเนี่ยโยก็รู้สึกว่า ข้อมูลข่าวสารต่างๆนานานะมันก็ต้องเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือเชื่อถือได้ในส่วนของตัวผู้รับสารเองเนี่ยแต่ละคนก็ต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังในการที่จะคิดประมวลผลข้อมูลที่เราได้รับมา ว่าเราจะเชื่อหรือจะไม่เชื่ออะไรเงี้ยมันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลเลยอะเอาสำหรับเรื่องนี้โย no comment จริงๆ
แต่ว่าตอนนี้โสดและสวยสุดๆไม่ได้โสดมา25 ปี
ใช่ปะเอ้ยไม่ได้โสดมาตั้งแต่อายุ 25ไม่ได้โสดมา10กว่าปีก็
25
happy ค่ะอย่างที่บอกก็ตอนนี้ก็ enjoy กับชีวิตโสดเพราะว่าไม่ได้โสดมานานก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะ ไม่ได้รีบร้อนที่จะ
อยากมีแฟน
มีแฟนหรืออะไรเรารู้สึกเรา enjoy กับชีวิตตรงนี้ขอ enjoy กับชีวิตตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดกั้นตัวเองถ้ามีโอกาสได้เจอคนที่
ใช่
ใช่ คนที่ดีคนที่ใช่ที่มันลงตัวกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีที่จะเปิดใจคุยแต่อย่างที่บอกว่า อยากค่อยๆก้าวอยากค่อยๆก้าวอย่างมั่นคงเพราะคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะคบต่อไปอ่ะเราก็ไม่ได้มองแค่ระยะสั้นก็คงอยากจะ คุยหรือว่าคบกับคนนั้นเป็นระยะยาว
อืม
แล้วถ้าเกิดแบบวันนั้นมันมาถึงจริงเรามีแบบไหมว่าสเปคเราที่เราอยากจะชอบ
เออเป็นยังไงคะสเปคแบบ
เออหนุ่มตีหรือว่า
อย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบสิคะปล่อยให้เขาทำข้อสอบกันไปก่อนอย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบ
แสดงว่ากว่าจะเข้ามาถึงพี่โยได้คือต้องมีด่านเหมือนกันใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ อืมก็มีค่ะเพื่อนเพื่อนก็แบบค่อนข้างที่จะแบบช่วยกันสกรีนเยอะค่ะแต่อย่างที่บอกก็อย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบค่ะปล่อยให้เขาทำการบ้านกันไปก่อน
อ่าแสดงว่าตอนนี้มีแล้ว
แสดงว่าตอนนี้มีแล้ว
ไม่มี
ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่มีเพราะว่าเวลาคนชอบมาถามว่าสเปคเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบค่ะ
หรือว่าแบบใน DM มาแล้วหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีจริงๆตอนนี้คืออยู่กับเพื่อน enjoy อยู่กับงาน enjoy อยู่กับเพื่อนกับครอบครัว
โอเคค่ะพี่โยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ